หลังไหมเนี่ยคุณครูให้กางแขนอ่ะกางแขน กางแขนไว้ค่ะรอครูแกะอ่ะท่าที่หนึ่งอ่ะเด็กๆอ่ะหมุนหมุนไปนี้ นับ10นับดังๆ
หนึ่ง สอง สาม
ต้นกล้ากับไตเติ้ลทำด้วยสิครับ ลุกขึ้นครับ
7 8 9 10
ทีนี้หมุนเข่าค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะหมุน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะโอเคยืด แขนไปข้างบนนับ10 1 2
3 5 6 7 8
9 10อ่ะหมุน1 2
6 7 8 9 10
โอเคอ่ะหมุนไปได้
1 2 3 5 6 7 8 9 10
ทีนี้ก็นั่งลงค่ะสมาธิรอครูแกะนะคะ อันนี้ยืดเส้นค่ะเด็กชายยืดเส้นแล้วทำไมไม่ตรงกันเลยคะ MK ขยับมาอีก นี่อย่างนี้ นั่งยังไงคะนั่งเหมือนเปเปอร์ค่ะ เดี๋ยวรอกันนึงนะคะ
หน้าจอหรือว่าครูเก็บจริงมา
นั่นน่ะสิ นั่งรอก่อน ว่าเตรียมพร้อมนะ เดี๋ยวเราไปตามก่อนนะห้ามลุกจากที่นะ
มีอะไรไหมเปเปอร์ น้องอา MK เฟชชี่อยากคุยกัน MK นี่เล่นอย่างเดียว ก็เขียนก็เล่น ไม่เล่นกับเพื่อนก็ไม่เล่น มาเล่นไม่เล่นเล่นมาเล่น ถามได้ก็ใช่นะสิ พอด อา โบราณ ไก่กระต่ายอยากแหกลง
ขอใครมา รอก่อนแป๊บนึง
แกะมาจริงๆหรือว่ามาในหน้าจอคะ
ครูแกะมาจริงๆค่ะ นึงนะหลับตาสมาธิก่อน เด็กๆต้องดูรอ
อ่านมาดู
ครูเมย์ ส่งมา5 นาทีแล้ว ของพี่ไม่ได้หรอกต้อง ออกนี้ก่อนใช่ก็พี่เอา รอก่อนนะคะเดี๋ยวครูเมย์บอกว่าเดี๋ยวก็มานะ
มากินข้าวแล้ว ไป
เด็กๆยืนขึ้นเดี๋ยวคุณครูเขียวพา warm up ก่อนละกันนะ โอเคไหม มา ยืนแถวตรง ไม่เป็นไรเดี๋ยวออกกำลังกายเพื่อไม่เสียเวลานะคะ เด็กๆทำแบบนี้ท่านี้นะคะ เด็กๆทุกคนยืนตรงค่ะแล้วก็กำหมัดแบบนี้ นับถึง20นะคะ 1 2 3 4มาแล้ว
สวัสดีเด็ก
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้ไหม
ผู้เขียนสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะ
เห็นไหม
น้องซื้อ Wi-Fi 79 บาท
ฮะ
มันนี่ช่องเนี้ยค่ะ
อันไหนอ๋อนี่ใช่ไหมโอ้ยมืด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหามุมต้องหันอย่างนี้กูเขียวว่าอย่างนี้ไปอย่างนี้มันจะสว่าง
โอเคถ้างั้นเดี๋ยว
ถ้ามันหันเข้าแสงมันจะทันแสงไอ้นี่ของใครอ่ะ
วันนี้ของ น่าจะไม่รู้เหมือนกันอ่ะของใคร
เนี่ยตรงเนี้ยกูเขียวตรงเนี้ยนะหันหน้าจอไปอย่างนี้ให้เป็น background นี้ก็ได้มันจะสว่าง ไม่เป็นไรเอาไว้ โอเคโอเคชัดเจน อันนี้ออนไลน์อยู่ว่ายังไม่ on ใช่ไหม
เอาออนไลน์ก่อนก็ได้ค่ะ
ไม่ยังไม่ on ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ on ใช่ไหม
on แล้วค่ะมาครบแล้วค่ะ
ตอนนี้เด็กมาครบใช่ไหม
ใช่ค่ะมาแค่4 คน
โอเค สี่คนถึงกัน
โอเคให้เดี๋ยวให้เด็ก onsite นั่งรอก่อนเนาะ
ได้
อ่ะเด็กๆมานั่งรอแกะตรงนี้เดี๋ยวให้
นั่งรอก่อนเดี๋ยวครูสอนเพื่อนๆก่อน
เดี๋ยวสอนเพื่อนๆก่อน
เสร็จแล้วครูสอนเพื่อนเสร็จแล้วก็เดี๋ยวให้ครูเขียวเข้ามาสอนตรงนี้โอเค
โอเค
อ้าว
ก็ลืม เด็กๆนั่งที่เดี๋ยวที่เราเบาๆ
เด็กมาสี่คนมีผู้ปกครองมาใช่ไหม
พอ
ผู้ปกครองเขาอยู่กับเด็กใช่ไหม ไอ้ตอนนี้ คือครูเขียวพูดให้ครูเขียวเลยว่าไง
ได้แล้วค่ะบอกว่าเดี๋ยว
โอเค
นี่เสร็จแล้ว ครูเขียวอัดแล้วพูดได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูไปตัด
โอเค สวัสดีครับเด็กๆ อ้าวสวัสดีครับ กัญญารัตน์ธันวา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไตเติ้ล โอเค
สวัสดีครับ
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 เดี๋ยวเราจะมาออกกำลังกายกันนะครับ แล้วก่อนจะออกกำลังกาย ให้ทำตามคุณครูได้ก็ทำนะเราจะวอร์มกันก่อนวอร์มเสร็จแล้วเราก็ออกกำลังกายกันวันละ1ท่านะครับท่าวอร์มมันจะมีทั้งหมด5ท่าเข้าใจไหมเด็กๆวอร์มเสร็จถึงจะ เอาท่าจริงแค่1ท่า1ท่าก็จะมีทั้งหมด3เซต1เซตก็มีจำนวน10ครั้งแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วรู้หรอกเมื่อวานนี้เพื่อนๆห้องอื่นนะโอ้โหแค่นี้บ่นกันโอ้ยเหนื่อยเมื่อยครับครูเลยลดจำนวนท่าลงไปให้นะครับ จะได้แข็งแรง ใครได้ออกกำลังกายบ้างว่าอยู่บ้านได้ไหมครับฮะธันวาได้ออกกำลังกายบ้างของไอ้ธันวาหลับเหรอ ออกกำลังกายจะได้ตื่นขึ้นมา โอเคพร้อมหรือยัง พร้อมยังครับพร้อมที่จะออกกำลังกายหรือยังครับ ท่าที่ครูสอนให้นี่เป็นการออกกำลังกายใช้พื้นที่แคบนะครับอยู่ในบ้านก็ทำได้พื้นที่แคบๆลูก ครับสำหรับสร้างกล้ามเนื้อสร้างความแข็งแรงของร่างกาย พร้อมหรือไม่พร้อมพร้อมเราลุยกันเลยดีกว่าท่าแรกวิ่งก่อนนะครับยืนวิ่งอยู่ที่20ครั้ง อ้าวทำตามเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20แถวตรงอ้าวเสร็จแล้วท่าหยุดท่าตรงอ้าวชูมือขึ้นประสานชูมือขึ้น อ้าวชูมือขึ้นอ้าวยืดหนึ่งขยิงยืด อ้าวขยิงยืดสองเห็นไหมเห็นไหมเอาไม่เห็นกูถอยอีกนิดนึง ขยิงยืดสาม ขยิงยืดสี่ ขยิงยืด ห้าขยิงยืด หก ยืด เจ็ด ยืดแปด ยืดเก้า ยืด10อ้าว ต่อไปจับลายมือจับลายมือจับลายลูกมือจับลายแล้วเปลี่ยนท่าอ้าวหมุนไหล่ไปข้างหน้า10 ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หมุนกลับหลัง10 ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าวยืนท่าเดิมแถวตรงคราวนี้ท่าเอียงตัวเอ็นตัวครับแยกขา เข้าหัวไหล่ไปเท้าให้ตรงหัวไหล่นะลูกนะอ้าว มือเท้าเอว ชูมือข้างขวาขึ้น อ้าวเอียง นับ10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มาท่าเดิมเปลี่ยนข้าง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กลับมาท่าเดิม ต่อไปเราจะวอร์มขามาดูวอร์มขาขาชิด ย่ออ้าวย่อยืดหนึ่ง อ้าวย่อไปทางหน้ายืดขึ้นสอง อ้าวย่อยืดสาม ย่อ สี่ ย่อห้า ย่อหก ย่อเจ็ด ย่อแปด ย่อเก้า ย่อ10อ้าวต่อไปหมุนเข่าเอาหมุนเข่าไปข้างหมุนไปทางด้านซ้ายก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าวต่อไปหมุนไปด้านขวาบ้าง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค ครบแล้วการอบอุ่นร่างกาย5ท่าต่อไปเราจะเรียนท่าที่วันนี้นะครับท่าที่1วันนี้เราจะเรียนท่ากระโดดตบ จำได้เปล่าเมื่อเทอมที่แล้วคุณครูเคยสอนท่ากระโดดตบจำได้ไหมครับได้ไหมลูกอ้าวเตรียมตัว เตรียมตัวนะครับท่าโดดตบ ทำ3เซต10 ครั้ง อ้าวเตรียมหมดแถวตรง แถวตรงแยก ชิด 1อ้าวแยกขา ชิด 2แยกขา ชิด 3แยกขา ชิด 4แยกขา ชิด 5แยกขาชิด 6แยกขาชิด 7แยกขาชิด 8แยกขาชิด 9แยกขา ชิด 10หนึ่งเซตแล้วหนึ่งเซตแล้วนะเหลืออีก2เซตคราวนี้แฝงแขนสบายๆผ่อนคลายให้หายเมื่อยลูกผ่อนคลายก่อน สบายๆไงรู้สึกเหงื่อซึมมั่งยางเหงื่อซึมมั่งยาง ต่อไปเตรียม เซตที่2เซตที่2นะครับเซตที่2ยืนท่าเตรียมแถวตรงแถวตรง ทำพร้อมคุณครูนะทำพร้อมคุณครูช้าๆนะไม่ต้องทำเร็วมากลูกทำช้าๆเอาท่าให้ถูกถึงจะได้ ประโยชน์ 100% อ้าวแยกขา ชิด 1แยกขา ชิด 2แยกขาชิด 3แยกขา ชิด 4แยกขาชิด 5แยกขาชิด 6แยกขาชิด 7แยกขาชิด 8แยกขาชิด 9แยกขาชิด 10 2เซตแล้วนะครับ2เซตแล้วนะครับเหลืออีก1เซตอ้าวแฝงแขนสบายๆผ่อนคลาย ผ่อนคลายหายเมื่อยหัวไหล่ผ่อนคลายสบายๆนะลูกสบายๆเหลืออีก1เซตเหลืออีก1เซต พร้อมหรือยังพร้อมยังครับพร้อมเตรียมท่าเตรียมแถวตรง แถวตรง แยกขา ชิด 1แยกขา ชิด 2แยกขาชิด 3แยกขาชิด 4แยกขาชิด 5แยกขา ชิด 6แยกขาชิด 7แยกขาชิด 8แยกขาชิด 9แยกขาชิด 10ผ่อนคลายสบายๆโอเค วันนี้นะครับ วันนี้เราเอาท่ากระโดดตบกันแค่หนึ่งท่าพอโอเคไหมเหนื่อยหรือยังครับเหนื่อยหรือยังเหงื่อซึมไหม ถ้าใครทำต้องรองไว้ต้องมีเหงื่อแน่เลยคนที่ไม่มีเหงื่อแสดงว่าไม่ได้ออกแรง นะครับทำอย่างนี้ทุกวันลูกทำทุกวันเพื่อสุขภาพเราได้แข็งแรงนะครับอย่าลืมนะเรายืมยืดเหยียดก่อนทุกครั้งแล้วคุณครูจะสอนออกกำลังกายวันละหนึ่งท่านะครับครั้งละหนึ่งท่า ยืดเหยียดทุกครั้งครั้งละ5ท่านะครับ ค่ายืดเหยียด5ท่าอย่าลืมออกกำลังกายที่บ้านทุกๆคนนะครับจะได้สุขภาพแข็งแรงโอเคครับวันนี้ครูก็จะมาออกกำลังกายแค่นี้ สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายเด็กๆ
โอเคค่ะเด็กๆ คุณครูเขียวขอนัดนะคะ แล้วก็แจ้งว่าขอแจ้งนะคะสำหรับวิชาตามตารางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาจีน เราจะเรียนเฉพาะเป็นห้องๆไปนะ ดูตามตารางนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะมีเรียนครูเขียวนะคะ จะส่งลิงก์ไปให้นะ ทีนี้ภาษาจีนภาษาอังกฤษเด็กๆก็จะเรียน ประมาณ 30 นาทีนะคะ โดยเรียนแค่ 4-5 คนนะคะ กับ teacher นะ กับเราซื้อนะ เดี๋ยวคุณครูเขียวจะส่งลิงก์ไป ส่วนตอนบ่ายนะคะ 11.40 วันนี้ เดี๋ยวคุณครูเขียวนะคะ จะส่งลิงก์ของครูมุกไปให้นะคะ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อน ขอให้เด็กๆสุขภาพดีค่ะ บ๊ายบาย คิดถึงทุกคนเลย บ๊ายบาย
ดูที่ใคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลูก
หมดแล้วก็
สวัสดีครับ
กำมือ วิ่งอยู่บนสีแดงนะทดสอบสมาธิด้วยว่าใครยืนสีแดงได้ถ้าใครโดนสีแดงมันแพ้พร้อมไหมครับโดนสีแดงก่อนเอาพร้อมยัง20 ครั้งเริ่มครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 5 6 7 8 9 10หยุด เอ้าสีแดงได้ขึ้นมาแล้ว